สวัสดีครับ พบกับผม ทีมงานสถานบ้าน แต่วันนี้ก็มารีวิวของสินค้าจาก lazada ให้เบิ่งครับพี่น้อง ที่สั่งมาเป็นไฟฉาย ไฟฉาย แรงดันสูง นี่ แต่ผมว่าแกะแล้วครับนี่แกะแล้วเพราะว่าผมมีมือเดียว ผมจะแกะเบิ่งว่า สั่งมาแล้ว มันผ่านบ่มันปกติมันได้ของครบบ่ เบิ่งกันต่างๆกันพี่น้อง นี่กล่องไฟฉาย แรงดันสูง นี่ ก็ถือว่า โอเคพี่น้องโอเค โอเคเนาะเอาไปเปิดดูกัน ว่าข้างในมัน โอเคบ่ ว่าได้ได้ยังแน่ ได้ของครบบ่ ได้สายได้ยังปุ๊บ นี่เปิดให้พี่น้องเบิ่ง รีวิวสั่งของไฟฉายมาจาก Lazada Lazada ที่สั่งของเข้ากับอยากย่างไปหาซื้อตามตลาดพี่น้อง ข้านเบิ่งข้านย่าง นอนอยู่ห้องโทรศัพท์ไปเรือสั่งไปปุ๊บอีกสองมื้อสามมื้อเขาส่งมาถึงที่เลย แต่ก็เสียค่าส่งนี่พี่น้องปุ๊บอ่า อันดับแรก ตัวไฟฉายพี่น้องไฟฉายไฟฉายไฟฉาย ตัวไฟฉาย อันแรกหนึ่งไฟฉาย เดี๋ยวถอดดาบกัน อืม ไฟฉายไฟฉาย ผ่าน อันนี้ก็ น่าจะเป็นปลอก ร่องถ่าน สองโอ้ยแท่งชาร์จแถมแท่งชาร์จด้วย ตกของตรงตามเป้าหมายที่ Lazada ลงไว้ สามชิ้นนะพี่น้องน้ำสี่ ถ่าน ถ่าน แท่นถ่านเล็กเอ่อก็โอเคเนาะโอเคเนาะ ติดอะไรโอเค ห้า เป็นถ่านชาร์จ เออ ก็ ครบพี่น้องครบครบ เดี๋ยวผมจะลองใส่ใส่ระเบิดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันจะ โอเคบ่ ได้ใส่ถ่านหนึ่งกันชึบ ชึบแล้วก็หยอดลงไปในนี้เนาะ นี่ ก็ใส่เซ็ตเซ็ตตูดพี่น้องให้ตูด ฝาปิดตูดน้ำ นี่ผมจะรีวิวให้เบิ่ง ว่าที่สั่งมามันสิดีบ่มันสิ โอเคบ่ของเขา ชึบ อ่า ที่เปิดตรงนี้พี่น้องเปิด ตรงดัก บับโอ้โห ผ่านพี่น้องผ่านผ่าน ไฟแห้งไฟแห้งซูมซูมซูม ก็ซูมได้ซูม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  โอ้ ถือว่า ผ่านนะพี่น้องขนาดผมเปิดเปิดไฟเลย ถือว่าผ่าน ผ่านเกณฑ์ ไฟแรงไฟแรง ขยายทางเลยวูบนี่ ถือว่าโอเคพี่น้อง ไฟแรง สวย ถือว่าผ่าน รีวิวสินค้าชิ้นนี้ ผมว่าผ่านพี่น้องผ่าน ผ่าน ของดี สวย ก็ หนัก หนักพอมากพี่น้องก็ประมาณสัก พอดีหมอมือแต่ นี่นะเป็น โลมิเนียมพี่น้องไม่พลาสติกโลมิเนียมโลมิเนียมก็ถือว่าโอเค ใส่ได้ ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเด้อถือว่าสั่งของ lazada ถือว่าผ่าน ด้านนี้ถือว่าผ่าน ไฟสาย ติด แรง สว่าง ผมก็จะ ไว้สั่งอีกรอบรอบสองหมดละ เพราะว่ารอบนี้ก็ถือว่า โอเค ซื้อสั่งไปให้ผู้เฒ่าน้ำบานใส่ให้พ่อแม่ใส่ เพื่อไต่กบเอ้ยเพื่อสองทางไปให้ไปหน้าเด้อ สองทางเขาป่าเขาดง เพื่อกัน สัตว์หลายเข็บกี่เข็บตะขาบพวกนี้ละงูเห่าอย่างนี้ละพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคผ่าน ผมขอจบรีวิวกันจริงนะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับเพื่อ ผมจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องรับชม หรือดู ผมตอนนี้ผมก็ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องโดนๆมีเวลาที่ ก็ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ